แสดงความเห็นต่อนางเอกใหม่ในละครฮิต ประวัติ ยิหวา ปรียากานต์ หรือ นุ้ย ใน น้ำผึ้งขม ที่กำลังฮอตอย่างมากในตอนนี้ ละคร น้ำผึ้งขม กำลังเป็นที่ฮอตอย่างมากในบรรดาแฟนละคร ซึ่งได้ถึงตอนที่ 8 แล้ว และเรื่องราวระหว่างพระเอกและนางเอกก็เริ่มเต็มไปด้วยโมเมนต์ที่ว้าวเวอร์ในครั้งนี้เราจะได้เห็น โดมปกรณ์ลำ และ ยิหวา ปรียากานต์ ทำหน้าที่พระเอกนางเอกคู่กันครั้งแรก แต่ก่อนที่จะติดตามเรื่องราวของละครน้ำผึ้งขมขอขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของ ยิหวา หรือ นุ้ย กันก่อนนะคะ นางเอกหน้าหวานในละครนี้มีชื่อจริงว่า ยิหวา ปรียากานต์ หรือ นุ้ย เธอเกิดในวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2535 ที่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ และเธอเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้าน นุ้ย เริ่มต้นจากการเข้าร่วมประกวดความงามเช่น Miss Teen Thailand ปี 2009 และ Miss Gossip Girl 2012 ซึ่งเธอได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง และเธอยังเป็น Miss Remote 2012 ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีจังหวัดเชียงใหม่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการแสดงของเธอ ในปีพุทธศักราช 2559 เธอได้รับบทแรกในละครเทิดพระเกียรติชุด แม่ของแผ่นดิน เรื่อง ประทีปรักแห่งใจ และเธอก็เริ่มกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้น จากนั้นเธอได้รับบทในละคร กรงกรรม และภูตแม่น้ำโขง แต่ละเรื่องจนกระทั่งได้รับบท นุ้ย ในละคร น้ำผึ้งขม ซึ่งกำลังออนแอร์ในขณะนี้ ละครน้ำผึ้งขมคือละครที่ต้องติดตาม ความรักความแค้นและความหวานกำลังรอคุณไว้ที่ True Vision Now Pack Now อย่าพลาดนะคะ